สวัสดีค่ะ ทุกคนค่ะมื้อนี้ขอแนะนำวิตามินนะคะ อันนี้คือคอลลาเจนนะคะคอลลาเจนตัวนี้คือเมื่อก่อนก็กินแบบว่าเป็นเม็ดนะคะ ทุกคนเป็นเม็ดแคปซูล แต่ตอนนี้คือเขามีแบบ liquid ก็จะกินแบบ liquid แบบเป็นน้ำมันจะดื่มง่ายกว่าแล้วข่อยเป็นคนที่ว่ามักกินอ่ายานะคะ อันนี้คือคอลลาเจนทุกวันทุกคนคอลลาเจนสำคัญนะ ถ้าเกิดว่าบำรุงได้ตอนเนี้ยถ้าคุณยังอายุยัง ยี่สิบ อยู่หรือว่ายังไม่ สี่สิบ นะคะบำรุงเด้อบ่ต้องไปถ่าเด้อบ่ต้องไปถ่าฮอดสี่สิบ แล้วจึงบำรุงมันยาก เพราะฉะนั้นบำรุงก่อนที่จะ สี่สิบ ดีมากดีที่สุดบำรุงทุกวันไม่ต้องไปคิดอะไรดื่มทุกวันดีต่อสุขภาพแน่นอน อืมโอ้ยแซ่บกินง่าย ปกติแล้วข่อยจะกินหลายกว่านี้นะคะ แต่คือหมดชุดนี้ก็จะเอาชุดใหม่เข้ามา <laughs> คือจะไม่ใช่แค่แคลเซียมนะ แคลเซียม แมกนีเซียมอ่า zinc C D A B ทุกอย่างอะทุกคนคือบำรุงบำบำรุงชุดนี้ซ้ำนี้สี่หาโตแล้วก็ต่อไปก็ไปบำรุงโตใหม่สี่หาโตข่อยจะเฮ็ดจังซี่ประจำนะคะ เดี๋ยวเบิดชุดนี้แล้วข่อยจะเอาชุดอื่นมาให้หมู่เจ้าเบิ่งอืม แบบเคี้ยวได้ คือรสผลไม้อร่อยมาก เปรี้ยวๆหวานๆอืม ส่วนตัวนี้ เมื่อกี้นี่คือ zinc แล้วก็ C plus ตัวนี้คือ gummy แคลเซียมแล้วก็ D plus ค่ะแซ่บส่วนตัวนี้คือไบโอติน gummy บำรุงผมผิวเล็บ พี่น้อง เออเออเซียบ่เซียข่อยกินมาสิบกว่าปีนะคะ ยี่ห้อนี้ยี่ห้อเดียวข่อยบ่เคยเปลี่ยนเพราะว่าข่อยข่อยมัก แล้วมันก็เห็นผล ตอนข่อยเอ่อแถหัวนะคะ หัวข่อยล้าน ตอนนั้นตัดผมหัวโลนเลยพี่น้อง ผมข่อยยาวเร็วมาก เล็บข่อยยาวเร็วมาก อันนี้เห็นผลจริงๆ คือ เวลาเรากินเรากินอะไรก็ตามนะคะ ไม่ต้องไปเร่งรัดนะคะว่าห้าวันสิบวัน ทุกคนร่างกายเราต้องเปลี่ยนแปลง ต้องปรับปรุง มันต้องค่อยๆๆซึมเข้าไปนะคะบ่แม่นว่ากินมื้อนี้แล้วมื้ออื่นสิเห็นผลตาเรียงออกมาบ่แม่น <laughs> อืม อืม อืมแซ่บแล้วก็น้ำพริกเผาข่อยสิปักตะกร้า วิตามินไว้ในในในคลิปนี้นะคะ แล้วก็เอ่อน้ำพริกเผาด้วย น้ำพริกเผาทุกคนข่อยจะกินรสเอ่อไก่กรอบแล้วก็รสธรรมดานะคะ คือแซ่บมากข่อยมักความหอมของรสไก่กรอบ ไก่กรอบกับรสธรรมดา แค่นั้นรสถั่วรสอะไรใครชอบชอบไม่เหมือนกันถ้าถามว่าอร่อยไหมอร่อยทุกรสแต่เขาจะมีถั่วเข้าไปเขาจะมีเต้าหู้เข้าไปเขาจะมีเนื้อเข้าไปมันแค่นั้นเองอะแต่ความหอมความแซ่บของน้ำพริกเผาเหมือนกันเด้อ ในตะกร้าจะมีวิตามินที่อาจจะไม่แบบ เอ่อ จะไม่ไม่ใช่แบบยี่ห้อนี้ เป็นยี่ห้อของ Kirkland นะคะคอยกินประจำนะคะ แต่ก่อนคอยกิน Kirkland เออ ทีเนี้ยอยู่นี่ไปซื้อแล้วมันบ่มีคอยขี้คร้านไปหม้องอื่นข่อยเลยปักให้ตะกร้าให้หมู่เจ้านะเป็นของ Kirkland เป็นพวกแคลเซียม แมกนีเซียม วิตามินดีซีอยู่ในหันหมู่เจ้าไปเลือกเอาว่าอีหยังถืกกับร่างกายกับเจ้าของนะคะ ลองก่อน ถ้าเกิดกินอะไรก็ตามแล้วถ้าแพ้ อย่ากิน หยุดกิน มันจะลามนะคะ ให้สังเกตตัวเองด้วยบ่แม่นว่าเขาว่าดีแล้วหมู่เจ้าก็สิไปกินนำเขาแล้วก็เชื่อเขาซุอย่าง อย่าไปเฮ็ดถ้าเกิดเจ้ากินแล้วปุ๊บ เจ้ามีความรู้สึกว่ามันบ่ดี มันคัน มันมีอาการอีหยังจั่งซี้ก็ซ่างนะคะ เพราะว่าร่างกายของทุกคนไม่เหมือนกัน เพราะฉะนั้นแล้ว หยุดกิน เอาไปให้คนอื่นกินนะคะ ถ้าเขากินได้ก็เอาให้เขาไปโลดนะคะ ร่างกายเราสำคัญที่สุด อย่าเสี่ยงกับสิ่งที่เราไม่แน่ใจ หรือว่ามันมีผลกับเราเด้อสำคัญมากอ่ะทุกคนคะ ปักให้แล้วนะ อยู่ในนี้นะ ทั้งน้ำพริกเผาแล้วก็วิตามินนะคะ